แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวงานสภากาแฟค่ะ โดยเสียงผู้ร่วมงานสภากาแฟต่างชื่นชมเจ้าภาพจัดได้ดี บรรยากาศอบอุ่น อาหารอร่อย และได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากหลายหน่วยงานค่ะ โดยในวันที่ 19 มิถุนายน 2567 เวลา 7 นาฬิกา ที่สำนักเทพจันทรคุปต์ บ้านหัวทุ่ง ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีการจัดงานสภากาแฟจังหวัดแพร่ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ซึ่งมีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดแพร่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแพร่ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดแพร่ และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นเจ้าภาพจัดงานสภากาแฟจังหวัดแพร่ในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรอิสระ และภาคเอกชนในจังหวัดแพร่ค่ะ โดยภายในงานมีตลาดชุมชนทั้งเสื้อผ้า ผักผลไม้ การแสดงดนตรีพื้นเมืองจากคณะพรรณเพลง ชมวีดิทัศน์หน่วยงานเจ้าภาพ โดยมีนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธี และมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสัมฤทธิ์ผล นายธรรมนูญ ศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ปลัดจังหวัดแพร่ นางณัชชา มีจันทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดแพร่ ร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง และช่วงท้ายมีการมอบสัญลักษณ์สภากาแฟให้หน่วยงานเจ้าภาพในเดือนถัดไปค่ะ
อ๋อ นี่ไง
วันนั้นที่ไปน้องนั่งอยู่ข้างล่าง น้องก็ลุกหนีอยู่วันนั้น
สอง สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม
ขออนุญาตมองกล้องนะคะ ขออนุญาตกล้องนี้นะคะ
ขอถ่ายภาพ
ครับ รับประทานอาหารหลากหลาย มีน้ำดื่ม มีน้ำเต้าหู้อย่างที่น้องขวัญบอกนะครับ ทุกท่านเลือกรับประทานได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ
ขึ้นเพื่อเป็นเวทีพบปะค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ การประสาน นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานจะมีการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ที่ย้ายเข้ามาใน
ทางมาพร้อมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการก็คุยถึงเรื่องนโยบายในการพัฒนาจังหวัดแพร่นะครับ ในวิสัยทัศน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับ ท่านพ่อเมืองแพร่จะได้แจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะได้แยกย้ายไปดำเนินการในหน่วยงานของท่านแต่ละหน่วยงานนะครับ ตามภารกิจ
แบบว่า
ครับ ทางนี้ก็ผ่อนคลายนะครับ ในบรรยากาศช่วงเช้า ที่บ้านนาคูหา ตำบลนาคูหา แล้วก็วัดนาคูหา ทั้งตลอดเส้นทางก็อย่างองค์พระพิฆเนศนะครับ องค์พิฆเนศเนื้อเงินยวงนะครับ แล้วก็หอของหลวง
ที่เป็นชุมชนในพื้นที่ท้องถิ่นได้ด้วยนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นนาปลูกในพื้นที่
สอง
ท้องถิ่นนะครับ ในภาค
อีกรูปนะฮะ หนึ่ง สอง
ทุจเดช มีจันทร์ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ ท่านณัชชา มีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแพร่ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของผู้จัดกิจกรรมสภากาแฟประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ มาสู่ค่ะ ซึ่งอาหารเช้าในวันนี้นะคะ มาจากชุมชนท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเครือข่ายของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ มีอาหารมากมายนะคะ ให้ท่านชิมได้อย่างมีความสุขในเช้านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะ
ราชการจังหวัดนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ วันนี้เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่พวกเราได้มานะครับ ชมสถานที่ไว้ต้อนรับหัวหน้าส่วนราชการเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็อาหารค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณในนามของส่วนราชการนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพทั้งเจ็ดหน่วยงานในวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ในส่วนของจริงๆ บอกว่าจังหวัดไม่มีนโยบายในการทำงานนะครับ เพราะนโยบายนี้มาจากรัฐบาลในกระทรวงนะครับ แต่ในสิ่งที่การขับเคลื่อนงานใน area base หรือพื้นที่ ณ วันนี้นะครับ สัปดาห์หน้าก็จะมีสองภารกิจใหญ่ๆ นะครับ หนึ่งคือบันทึกข้อตกลงร่วมในการจัดตั้ง TCDC นะครับ ที่ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ดี ท่านที่ปรึกษาผู้ว่าการจังหวัดก็ดีได้ช่วยขับเคลื่อน จนจังหวัดแพร่ได้เป็น 1 ใน 10 นะครับ จังหวัดที่ได้รับการจัดตั้ง TCDC ขึ้นมานะครับ นี่เป็นภารกิจหนึ่ง ก็จะมีการไปลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมนะครับ ที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 26 นะครับ 26 จะมีท่านเอกอัครราชทูตเดนมาร์กประจำประเทศไทยนะครับ รวมถึงท่าน สว พลอากาศ พร้อมกับทีมงานนะครับ มาทำพิธีเปิดสถาบันนวัตกรรมป่าไม้ไทยนะ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ ในส่วนของการขับเคลื่อนจังหวัด 4 จังหวัด ภาคเหนือบน 2 ได้รับงบประมาณจังหวัดละ 50 ล้านนะครับ ก็ตอนนี้ได้รับแจ้งมาแล้วในส่วนของเกษตรจังหวัดก็ 5 ล้าน 4 โครงการใหม่นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทางสภาพัฒน์ก็ได้ส่ง ท่านเลขาสภาพัฒน์ก็ส่งผู้บริหารมาพูดคุยกับทีมงานทั้งภาคเอกชนนะครับ อะไร ก็ได้ข้อยุติว่านะครับ เดี๋ยวจะเสนอโครงการกลับเข้าไปในคณะรัฐมนตรีสัญจรที่โคราชในวันที่ 1 2 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ เราจะเร่งผลักดันให้ทันนะครับ แต่ก็ถามว่าทันไหม มันต้องมีการปรับรูปแบบรายการ ตัดลดวงเงินงบประมาณนะครับ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ วงเงินที่ตัดนะครับ ก็ 16 ล้านเนี่ย ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะไปขับเคลื่อนนะครับ เท่าที่ผมทราบก็เป็น Young Smart Farmer นะครับ ก็อันนี้เป็นความคืบหน้านะครับ ของการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ของจังหวัดนะครับ จริงๆ ต้องขอบคุณภาคเอกชนมากนะครับ ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานให้จังหวัดนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ในเรื่องของความคืบหน้าของการดำเนินงานนะครับ ในลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมนะครับ ท่านผู้ศึกษานะครับ ที่กรุงเทพฯ ของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ อยู่ระหว่างการผลักดัน แต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะอยู่ในแผนของปี 68 ของเรานะครับ อันนี้ต้องให้เครดิตภาคเอกชนนะ ผมเรียนไว้เลย เครดิตภาคเอกชน เครดิตท่าน สส ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมที่เข้ามาดูงานในพื้นที่ในช่วงของ ครม. สัญจร แล้วก็เราได้มีการเสนอโครงการของงบประมาณไปนะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ฝาก
ของหัวหน้าส่วนราชการในครั้งนี้นะครับ มอบให้กับเจ้าหน้าที่ในครั้งต่อไป แล้วก็เรียนเชิญท่านนายกนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาด ท่านเวทีได้เลยครับ อย่างไรนะครับ จัดที่ไหน จะได้รับหนังสือจากท่านหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเค
ในระหว่างนี้นะครับ เรียนเชิญบันทึกภาพนะครับ
One, two, and more. เอาลูก เอา ใครยังไม่ได้ถ่ายจ้ะ เอาไหน
ชุดนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการวันนี้มาหลากหลายหน่วยงานนะครับ สาวติด แล้วก็ถัดนะครับที่มาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญต่อ